Timeline Channel
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับกระผมนะครับวันนี้นะครับ Timeline Channel นะทุกคน หลังจากที่ ห่างหายไปหลายวันนะครับ สำหรับวันนี้นะทุกคนผมจะพาทุกคนมา เรียนรู้เกี่ยวกับ การแทรกหรือว่าสร้าง progress ติดตามแผนงานนะครับ ลงในแผนงานของเรา ในส่วนของโปรแกรม Excel นะครับ ว่า จะมีวิธีอย่างไรนะทุกคนทำเหมือนผมไหมนะ หลายคนอาจจะเคยทำแหละ จะทำเหมือนผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำในสไตล์ของผมให้ดูนะสำหรับเพื่อน จะนำไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่า ทำอย่างไรนะทุกคนนะ เบื้องต้นนะทุกคนเดี๋ยวผมแทรก เซลล์แทรกคอลัมน์ไปสัก2คอลัมน์นะ เพราะเราจะมี แผนเราจะมี progress แผนหลักแล้วก็ progress งานที่ทำได้หรือว่า action นะคน นะครับ สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเป็น progress plan Progress plan Progress plan นี่ progress แผนหลักนะทุกคน ส่วนอันนี้เป็น progress ผลงานที่ทำได้ Progress ผลงานที่ทำได้หรือว่า Progress Actual นั่นเอง ACL ตัวย่อนะทุกคน ตัวนี้ผมเอาเป็นสีออกฟ้าดีกว่านะตัวนี้เอาเป็นสี ครีมประมาณนี้นะครับในส่วนของ Progress ส่วน เดี๋ยวนะ นี่แผนงานเราก็พร้อมนะทุกคนนะในส่วนของ S curve เดี๋ยวผมดึง S curve ลงมาก่อน นะครับเพื่อที่จะเข้าไปใช้ข้อมูลนะทุกคน อันนี้หมายถึงเพื่อนๆที่สร้างแผน มาแล้วนะครับ สร้างแผนงานมาแล้วนะครับได้แผนงานได้ประมาณนี้นะครับ แต่เรายังไม่ได้ใส่ progress นะครับ เราจะเริ่มใส่ progress กันนะทุกคน เริ่มที่แผนนะทุกคนแผนช่อง progress คือช่องนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมารวมข้างบนนี้นะครับ นี่ ช่องนี้ คือเราต้องรวม เปอร์เซ็นต์งานทุกช่องมาอยู่ในช่องนี้ นะทุกคนแล้วเปอร์เซ็นต์งานแต่ละช่องมันก็จะรันตามวันที่เราทำนั่นคือ ช่องนี้ให้เพื่อนใส่เท่ากับ sum แล้วก็วงเล็บเปิดนะทุกคน รวม2ช่องนี้ แล้วก็วงเล็บปิด กด enter นะครับเสร็จแล้วให้ทุกคน copy ลงมาทุกช่องเลยนะครับ Ctrl C Ctrl V นะทุกคน เนี่ยลงมาทุกช่อง ที่เป็นแผนนะครับเฉพาะช่องแผน หลักเท่านั้นทุกคน นี่เราก็จะได้ เปอร์เซ็นต์งานนะครับเปอร์เซ็นต์งาน ดับเบิลคลิกดูนะครับดับเบิลคลิกดู ถ้า เป็นเปอร์เซ็นต์งานก็เปรียบเสมือนงานเราอยู่ณวันที่ 25นะทุกคนนะปัจจุบันนะครับ เสร็จแล้วทุกคนรวมตรงนี้นะครับคลิกเท่ากับ sum ก็ได้นะครับเท่ากับ sum s u m แล้วก็วงเล็บเปิด ดึงจากนี้ลงมาทุกคนถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้แล้วก็ใส่วงเล็บปิด กด enter เขาขึ้นแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปตั้งค่าสไตล์ text นะทุกคนต้องคลิกที่นี่แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ นะครับให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ ทีนี้เปอร์เซ็นต์ของเขาก็จะคำนวณจากตัวเลขเรา นะครับมันจะออกมาเป็น หลักร้อยนะครับเราต้องเอาไปหารร้อยนะทุกคนหาร คลิกข้างบนหาร100 enter นะครับ เพื่อนๆจะดูเปอร์เซ็นต์เป็น ทศนิยมเลยก็ได้นะครับแต่จริงๆเปอร์เซ็นต์โดยรวมเราดูแค่ หลักหน่วยก็พอนะทุกคนนี่ นะครับ ทีนี้อ่านกันยังไงสำหรับเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำไมมันขึ้นแค่นี้นะคนเดี๋ยวผมจะทำเส้นอ้างอิงนะแทรก รูปร่างเข้าไปนะครับ เบื้องต้นงานผมณปัจจุบัน สมมุติว่างานผมดำเนินงานมาถึงวันที่ นี่นะคนวันที่สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนมีนา นะครับ ดึงลงมาสิ้นเดือนมีนาเปลี่ยน สีไม้ ผมเพิ่ม layer ให้มันกว้างๆจะได้ดูชัดๆนะครับ งานผม run มาถึงสิ้นเดือนมีนานะครับ อยากรู้ว่า แผนของผมไปเท่าไหร่แล้วนะทุกคนให้ทุกคน double click ที่นี่ นะครับ ตัวนี้มันมาสุดแล้วนะครับ double click ที่ยังไม่สุด ดึงไปให้ถึงเส้นนี้เลยนะทุกคน หรือจะดึงแค่ตัวเลขที่เรามีก็ได้นะครับ นี่ดึงแค่ตัวเลขที่เรามีนะครับ คืออย่าให้เกินเส้นนะครับอย่าให้เกินเส้นณวันที่เรา อัปเดต นะทุกคน นี่ double click แล้วก็ลากมาให้ชนเส้นนะครับตรงไหนที่มันชนเส้นก็ให้ชนเส้นแต่อย่าเลยเส้นนะทุกคนนี่แค่เส้น นะครับพอเราทำงานถึงวันนี้แค่วันนี้นะครับ ตัวไหนที่มันเลยเส้นก็ไม่ต้องไปติ๊กนะทุกคนนะ double click ตัวที่ นี่ชนเส้นก็จะมีแค่นี้ นะครับ เสร็จแล้วเราไปดูที่เปอร์เซ็นต์ actual เราเปอร์เซ็นต์แผนหลักเรา เปอร์เซ็นต์แผนหลักเราอยู่ที่ 47% ภาพรวมนะครับภาพรวมของโปรเจกต์เราทั้งหมดนะครับของงานเราทั้งหมดนะครับงานสร้างเนี่ยครับลานหลบ เราทำดำเนินงานมาถึงวันที่ 31 มีนานะครับเปอร์เซ็นต์แผนเราอยู่ที่ 30% ทีนี้ เราย้อนมาดูเปอร์เซ็นต์ actual นะทุกคนนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีนี่เปอร์เซ็นต์ actual ก็คล้ายๆกันนะทุกคนคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราใส่คนละช่อง เราจะใส่ตรงนี้ นะทุกคน ก็เท่ากับ sum เหมือนเดิม sum sum นะครับวงเล็บเปิด แล้วก็คลิกช่องตรงนี้ให้ถึงเส้น สมมุตินะครับเราทำงานดำเนินงานมาถึงวันนี้ทุกคนนะ ให้ถึงเส้นแล้วก็กดวงเล็บปิด กด enter เขาเป็นวันที่อยู่เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เป็นตัวเลขก็ได้นะทุกคนให้เป็น ตัวเลข นี่นะครับ อุ้ย เดี๋ยว มีแต่เส้น เอาแต่เส้นล่างในขีดนี้นะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมทุกคนก๊อป Ctrl C ลงในช่อง Actual นะทุกคน ดูให้ดี ช่อง Actual คือช่องนี้ Ctrl C Ctrl V อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ นี่คือช่อง Action ของเรานะทุกคนนะ อ๋อนี่อีกช่องหนึ่ง ครบหรือยัง ครบแล้วนะครับทีนี้ ในส่วนของแกนชาร์ต นะครับของ Actual นะทุกคนนะ เราจะใส่ เป็นระบาย สี ในช่องก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน แต่ทีนี้ผมจะให้มันขึ้นแบบออโต้แบบถ้าเราป้อนตัวเลข ก็ให้เขาแสดงสีนั้นๆขึ้นมานะครับวิธีทำนะทุกคนนะ ให้ทุกคน ครอบ จะครอบสุดเลยก็ได้นะทุกคนนะครอบเดี๋ยวผมครอบสุดเลยนะครับเผื่อทุกช่องเลยนะครับเอาไม่เกินวันที่11พอแผนงานเราไม่เกินวันที่11นะครับ บางทีเราจะได้รู้ว่าแผนงานเราสุดวันที่11แล้วสีมันจะไม่ขึ้นนะแล้วให้ทุกคนมาที่ จัดรูปแบบตามเงื่อนไขนี้นะทุกคน แล้วก็ไปที่ตรงมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับสมมติไปที่มากกว่า เมื่อเราใส่ค่าตัวเลขเข้าไปมากกว่า0นะทุกคนนะมากกว่า0เราตั้งค่ายังไงคลิกตรงนี้ นะครับไปที่จะเลือกสีในนี้ก็ได้นะทุกคนเขามีสีให้นี่นะครับ แต่ผมจะเลือกกำหนดเองเอาเป็นสี นี่สี Actual ที่เราใช้อยู่ นะอันนี้เข้มไปตรงนี้พอ คลิกตกลง คลิกตกลงนะเมื่อเราป้อนค่าเข้าไปให้มันขึ้น สีนะครับ เสร็จแล้ว เช่นเดิม Copy มาใส่ตรง Actual อ๋อตรงนี้ก็ใช่นี่หว่าอย่าลืมช่องตรงนี้นะคนนะ นี่เห็นไหม ใส่ทุกช่องนะทุกคนนะ ช่อง Actual โอเคเรียบร้อยแล้วเราลืมตรงไหนวะตรงนี้นะทุกคนนะ Copy มาใส่ Copy มาใส่ เส้นตารางให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเมื่อเรา เชื่อมโยงสูตรเรียบร้อยเราไปใส่เปอร์เซ็นต์นะครับสมมุติว่า งาน แรกเดี๋ยวผมตึงแนวก่อน ตึงตรงนี้ ตรงนี้พอ ไปที่มุมมองนะทุกคน เลือกคลิกตรึงแนวตรงนี้ นะครับเวลาเราย่อนะครับเขาก็จะ หน้าหลักจะไม่ไหลนี้เรานะทุกคนนะ เปอร์เซ็นต์ของแต่ละงานนะทุกคนนะรวมๆแล้วจะไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับวันและ เวลาทำงานนะครับ อย่างเช่น2วันเนี่ยจะอยู่ที่ 5.26% นะครับ1วันอยู่ที่ 2.63 นี่นะครับนี่เยอะสุดก็จะเป็น5วันนี่ครับ 13.16 นี่ครับนี่คือเปอร์เซ็นต์งาน บางแผนงานนะทุกคนนะเปอร์เซ็นต์งานจะ weight มาจาก cost หรือว่าราคาแต่ละงานนั่นเองนะทุกคน นะครับ โอเคทีนี้ ผมจะไปใส่ ตัวเลขสมมุติว่าผมทำ2วันเหมือนกัน เนี่ย เปอร์เซ็นต์ของงานชั่วคราวเนี่ย 5.26% ทั้งหมดเนี่ย ผมทำ2วันแต่ว่า ผมทำเสร็จวันที่26แล้วก็2วันคือ26 27นะครับผมทำเสร็จ2วัน ทำเสร็จ2วันเหมือนกันแต่ว่าเราเริ่มงานช้าทุกคน ก็เริ่ม26เท่ากับ ตรงแผนนี้ทุกคนนะเปอร์เซ็นต์แผนนี้ทุกคนนะ เท่ากับติ๊กที่แผนแล้วก็ หาร2 enter แล้วก็ลากมา2วัน นี่ครับเปอร์เซ็นต์งาน Excel ก็จะขึ้น นะครับเสร็จแล้ว งานนี้ก็เช่นกันนะครับผมเริ่ม วันที่26นะครับแต่ผมทำเสร็จ3วันนะทุกคน แล้วเสร็จวันที่28เริ่มกว่าแผน1วันนะครับ ก็เท่ากับ คลิกตรงนี้แล้วหาร3 enter แล้วก็ลากมา3วัน นี่นะทุกคน Progress เราก็จะไล่ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับงานนี้นะครับผมเริ่ม วันที่28นะครับ ในแผน2วันแต่ผมทำแล้วเสร็จนู่นนะครับ4วันนะทุกคน สมมุตินะทุกคนนะ หรือว่าแผนงานทุกคนจะเสร็จตามแผนนี้เลยก็ได้นะครับเป๊ะๆเลยก็มี นะครับก็เท่ากับ ตัวเลขนี้หาร4ก็คือ4วันนะทุกคนแล้วทุกคนลากไป4วัน ลากไป4วัน เดี๋ยวนะ หาร4เหรอ ผมลืมสติงเขาไว้นะครับ ลืมตึงเขาไว้นะครับ เอาใหม่ตั้งแต่ตัวนี้เลยมั้งนี่ ตั้งแต่ตัวนี้ อ๋อ นี่ไง มันต้องตรึงเขาไว้นะทุกคน ตึงไว้นะครับ ก็คือใส่ตัวเขาเรียกอะไร เครื่องหมาย dollar sign นะครับ หรือว่าตรง F4 นะคนกด F4 นี่เครื่องหมายนี้กด Enter นะครับ เวลาเราดึงอ่ะ เวลาเราดึงเขาก็จะไม่ขยับ นึกออกไหมครับ เขาก็อยู่ที่จุดเดิมนะคนนี้ นี่เขาอยู่จุดเดิม อันนี้เราไม่ได้ตึงก็คือครั้งแรกอยู่ตรงนี้ แต่อันที่สองขยับมาละ อยู่ตรงนี้ละนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตึง เพื่อให้เขาอยู่ที่เดิมนะครับ คือการกด F4 นะคุณ แล้วก็ Enter เดี๋ยวนะมั่วละ เมื่อกี้ผมติ๊กผิดช่องไป กด F4 แล้วก็ Enter ดึงไป 3 วัน นี่ ที่เราตั้งค่าไว้เห็นไหมคุณถ้าเป็น0เขาก็จะไม่ขึ้นสีแดงนะครับจนกว่าจะมากกว่า0มากกว่า0ก็จะขึ้นสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรึงที่ G16 นะครับ แล้วก็ลากไป 4 วัน นี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเข้ากับแผนนะครับ นี่คือแล้วเสร็จนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราล่าช้ากว่าเราเริ่มช้ากว่าแผน 1 วัน แต่ว่าแล้วเสร็จตามกำหนดก็เท่ากับตัวนี้มาเลยนะทุกคนนี่ enter นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ถ้าสมมุติว่างานพวกนี้เราไม่ได้เลยนะทุกคนจนถึงเนี่ยเราไม่ได้เลย เปอร์เซ็นต์งานเราก็ได้แค่ 18 เห็นไหมกับแผน 47 เปอร์เซ็นต์งานเราได้ที่ 18 นะครับ มันก็จะลบอยู่เท่าไหร่ล่ะ เราต้องไปตั้งค่าที่ตรง actual ข้างล่างนี่ทุกคนเราต้องใส่เปอร์เซ็นต์ actual นะครับ ข้างล่างด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องมีเปอร์เซ็นต์ actual เพื่อที่เราจะไปใส่ใน S curve นั่นเองนะทุกคนนะ สมมุติว่าตรงนี้ผมทำเสร็จภายใน 1 วันเช่นกันนะครับ 1 วันก็เท่ากับนี่เลย อันนี้ก็ ผมแล้วเสร็จภายใน 2 วัน ก็เท่ากับ 7.8 กด F4 สตึงไว้นะคนแล้วก็ หาร 2 นี่ผมทำ2วันเสร็จ อันนี้ก็ทำ2วันเสร็จ เท่ากับ F4 หาร 2 2วันเสร็จ อันนี้ก็ตามแผน 1 วันนะครับ อ๋อไม่ใช่ตามแผน อันนี้ก็ตามแผน คือ on plan นะครับ on plan ก็คือ2วันเนี่ยตอนนี้เราได้อยู่ที่ เท่ากับ ตัวนี้หาร2ทุกคนนะกด F4 แล้วก็หาร2 เปอร์เซ็นต์เราอยู่แค่นี้นะครับ 2.63 ส่วนงานตัวนี้ก็ แล้วเสร็จตามแผน นะครับ1 2 3 4 หาร 4 หาร 5นะครับถ้าคิดว่าได้ตามแผนเราก็หาร 5 หาร 5ครับไปดู progress ก็คือถ้าเราดูในกราฟ actual นะทุกคนนะ มันจะต่างจาก ผลลัพธ์ นะ actual มันอาจจะหย่อนนิดนึงนะเพราะว่า ภายในสัปดาห์นี้ เนี่ยมาจบที่สัปดาห์เนี่ยทุกคน เราจะได้รู้ว่า งานเราถ้าเป็นเส้น actual มันจะแอนเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาใส่ actual ให้ดูนะครับว่าคลิป เส้น actual อ่ะมันจะแอนแล้วมาประจบกันที่ วันที่31ก็คือสรุป สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือมันจะยังไงไม่รู้แหละนะครับเพียงแต่ว่าวันที่31มาเนี่ยแผนกับเปอร์เซ็นต์เท่ากัน นะทุกคนไม่มีตัวไหนที่ว่าหลุดแผนเพียงแต่ว่ามันอาจจะแล้วเสร็จช้ากว่าแผน นะครับแผนกับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่ากันสรุปวันที่1ที่เรารายงานวันที่1พรุ่งนี้เนี่ยก็คือ จะไม่โดนท่านผู้ใหญ่เพ่งเล็งแล้วเพราะว่าเราดึงงานขึ้นมาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ถ้า สมมุติว่า งานเราเมื่อวันที่29เดี๋ยวผมจะดึงถอยมาอยู่วันที่29นะครับงานเราจะติดลบไหม นะครับ29ก็คือ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ ที่ไม่ได้ตัวนี้ที่ไม่ได้นะครับเลยออกไป ตัวนี้ นี่เห็นไหมทุกคน งานเราก็จะติดลบช่วยเราได้ 24% นะครับทั้งแผนเรา 47 นะครับ ถ้าเรารายงานเมื่อกลางสัปดาห์เราโดนท่านผู้ใหญ่ติแน่นอนเพราะว่างานเราติดลบนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์งานเราสเปะสปะมากแต่พอมาถึง วันที่ 31 ปรากฏว่างานเราดึงงานกลับมาได้นะครับโดยพวกนี้ออนแปนหมดนะครับแล้วก็แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 31 ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะมา ใส่ตัวเลข actual ให้ดูนะทุกคนนะ คลิปหน้านะครับว่า actual เราไปยังไงนะครับเพื่อแล้วมันมาประจบกันที่นี่ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้สวัสดีครับ